Hi, how are you? I'm fine. I'm fine. Thank you. And you? ไป ลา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  วันที่เขาได้เธออีกครั้งหนึ่งรู้สึกลึกซึ้งที่เกิดขึ้นมาโดยทันทีที่ข้างใน ฉันเหมือนวันเก่า วันที่เขานั่งมือวันที่เขาเจอกับเธอใหม่ๆไม่เคยแค่คิดและไม่ได้เจอกันตั้งนานนะเธอไม่เคยละลานจากหัวใจ ยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆที่ไม่จะซ่อนไว้ไม่ไหว มันก็แค่คำถามงงๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้สมความคิดถึงที่เก็บไว้ ฉันจะมองหน้าเธอยังไงที่ทำให้เธอหวั่นไหวไม่ต้องไปอะไรอะไรที่มีให้เธอรู้คนละเพลงนี่หว่า ลองอ่ะ สบาย สบายดีไหมอ๋อ สบายดีไหมเธอไปถึงไหนเธอมาอย่างไรมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุด แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวพยายามคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่าว่าความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งจะเปิดเผยจากใจเขา Don't know what to say but you know I still Don't know what to say but you know I still Don't know what to say I don't know what to say I don't know what to say รู้เพียงแค่ความคิด ไม่ ควรหวังไม่ควรคิด คนละเพลงอะ Tell the world I love you. Thank you so much. I love you too. ชื่อเพลงอะไรเงี้ยหมายถึงเพลงไหนเพลงที่ร้องผิดหรือว่าเพลงที่ร้องถูก เมื่อขึ้นเริ่มมองดูนาฬิกา ทำไมมองท้องฟ้าและพูดออกมาว่าถึงเวลาที่ต้องไป แต่จริงๆเขานั้นอยาก เขาอยากอยู่ยืนเคียงคู่อยู่กับเธอไกลๆไม่เคยแค่คิดและไม่ได้เจอกันตั้งนานนะเธอไม่เคยละลานจากหัวใจ ยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆที่ยังจะซ่อนไว้ในใจ มันก็แค่คำถามงงๆปิดเป็นเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้สมความคิดถึงที่เก็บไว้ ร้องไงนะ สบายดีไหมจะไปถึงไหนเธอไม่อย่างไรมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะชวนคุยได้ยาวพยายามคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ว่าความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา You don't know what to say but you know I still don't know what to say but you know I still don't know what to say I don't know what to say I don't know what to say ที่ทำให้เธอหวั่นไหวไม่ต้องเปิดเผยอะไรที่ไหนที่มีให้เธอรู้ฉันจะพูดคุยยังไงที่ทำให้เธอหวั่นไหวไม่ต้องเปิดเผยว่าฉันนั้นแอบรักอยู่ กลัวจะทำให้เธอลำบากเธอหากว่าเธอได้รู้ ว่าฉันนั้นควรทำไง ถึงหัวใจของฉันมันหยุดไม่อยู่ โอ้พิมพ์มาเยอะเลยนะฮะไล่อ่านจะหมดไหมเนี่ย โอ้ this is so cute I love you thank you ขอฟิลเตอร์ได้มุ้ย เราจะทำยังไงดีอ่ะก็มันก็เรารู้สึกว่าอันนี้เราไม่ได้ save นะเหมือนมันจะขึ้นมาเองให้เรากดใช้ เพลงจะทำไงหรือเปล่าที่พี่ผิดอ่ะใช่ใช่ <laughs> คือมันร้องอยู่ดีมันเข้าไปทางนั้นได้ไงก็ไม่รู้มันน่าจะเป็นเมโลดี้คอร์ดคล้ายๆกัน อ๋อแม่ปูเป้ manager เพราะจังเลยค่ะขอบคุณครับ อารมณ์มีคือ อะอะไรอารมณ์มีคือถึงมากกำลัง feel เศร้าพอดี ดีใจนะฮะที่ ร้องเพลง แล้ว ช่วยฮิวกับฮิวใครได้สักคนหนึ่ง นะครับ ลองขอดูก็ได้ฮะขอเพลงก็เล่นได้ก็จะเล่น ขอบคุณครับ พี่จิสเบล
และแล้วก็ รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ มักจะไม่พบกันอีก จากกันคราวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้ายรู้ดีอยู่ห่วงไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบาก และอยากจะให้รู้เอาไว้ หากเธอรักใครมาสักหนึ่งคน yeah เหตุผลคือเขาจะไป เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้แต่ปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุดใจนะทำได้เพียง
สูงมาก
ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร แค่ไหนก็ยอมโดยดี
โอ้ เหมือนเน็ตตกอะ ใช่ไหม Thank you so much นะครับทุกคนเจโยเจโย ฝึกเล่นเพลงนี้อยู่แต่ยังเล่นไม่ได้นะ แมวก็คือเล่นบ้านจะพังอยู่แล้ว
Maybe love never felt so good.
ต้องไงวะ
Never good.
Not like you hold me, baby. Love never felt so fine. And it
อยากฟังเพลงเดิม เพลงเดิมที่เล่นไปเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ ต้องใช่แน่ๆ เพลงเดิมที่เพิ่งเล่นจบไปเมื่อกี้ใช่ไหม แน่ๆเลย
I have my share of life's ups and downs. God be good to me. And the doubt has been filled. Ooh, I guess you could say God has blessed me.
อ๋อ ปลดล็อก skill หูทองคำ ขอบคุณฮะ skill ขี้หูทองคำ จริงๆมีเพลงที่แบบแต่งไว้เยอะมากเลยอยากลองฟังดูไหม มีเพลงที่แต่งไว้เยอะมากเลยอยากลองฟังที่เราเพลงที่เราแต่งไหม คือไหนๆเราคิดว่ามันคงจะไม่ได้ทำแล้วล่ะ ก็เลย เอามาร้องให้ฟังแล้วกันนะเดี๋ยวขออนุญาตหาเนื้อเพลงก่อนเขียนไว้แบบเยอะมาก เราคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ทำแล้วก็ เอามาร้องให้ฟังแล้วกันจะได้ไม่เสียของ มา โอ้ยทำไมฟิลเตอร์มันน่ากลัวขนาดนี้ ทำไมฟิลเตอร์มันน่ากลัวจัง เอา อย่า แมวเราอะซนนะ เอาเดินกลับมาก่อน เขายังชั่วรับหน้าตัวเองไม่ได้ เป็นเพลงที่แบบแต่งเนื้อความเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบเกี่ยวกับความรักขนาดนั้นนะเป็นเพลงที่แบบแต่งเกี่ยวกับ คนที่คอยดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
วันนี้เมื่อเธออยู่แล้วที่เคยอุ้มฉัน ฝันใกล้ทำได้แล้วที่เคยสัญญา เธอช่างดูเหนื่อยล้า มานานเหลือเกิน ที่ทุ่มเทชีวิตไปก็เพื่อฉัน เธอรักฉันจนหมดหัวใจ ไม่มีใคร มาแทนที่เธอได้ ขอบคุณเธอที่อยู่ข้างฉันไม่เคยละสายตา เธอ
เอาไงวะเอาใหม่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 
ขอบคุณเธอที่อยู่ข้างฉันไม่เคยละสายตา จากนี้ไม่นาน จากนี้
โอ้ยเพลงนี้ถ้าจะไม่รอด เดี๋ยวก่อนเราจำไม่ได้อะไม่ได้เขียนคอร์ดไว้ด้วยนะ
ขอบคุณเธอที่อยู่ข้างฉันไม่เคยละ
เอ้ย
ขอบคุณเธอที่อยู่ข้างฉันไม่เคยละสายตา จากนี้ไม่ว่าชาติไหนขอแค่เพียงได้เจอ จะไม่มีเธอคอยห่วงจะไม่มีเธอคอยห่วงใย นี่จะเป็นไงฉันไม่รู้เลย
ไงวะ โอเคขอใหม่ ขอใหม่ตั้งแต่ต้น ขอใหม่ตั้งแต่ต้น ขนาดเขียนเองยังจำเนื้อไม่ได้เลย
วันนี้เมื่อเธอหิวแล้วที่เคยอุ้มฉัน
อ่ะ ไงวะ
วันนี้เมื่อเธอหิวแล้วที่เคยอุ้มฉัน ฝันใกล้ทำได้แล้วที่เคยสัญญา เธอช่างดู เหนื่อยล้า มานานเหลือเกิน ที่ทุ่มเทชีวิตไปก็เพื่อฉัน เธอรักฉันจนหมดหัวใจ ไม่มีใคร มาแทนที่เธอได้ ขอบคุณเธอที่อยู่ข้างฉันไม่เคยละสายตา นี้ไม่ว่าชาติไหนขอแค่เพียงได้เจอ ถ้าไม่มีเธอคอยห่วงใยพรุ่งนี้จะเป็นไงฉันไม่รู้เลยฉันจะจดจำสิ่งดีๆที่เธอมีฉันจะบอกรัก ไปนาทีสุดท้าย แค่คิดไม่มีเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว โลกไล่เข้ามาล้อมเธอต้องเข้มแข็ง จากนี้แค่อยู่เพื่อฉัน เพื่อฉันได้ไหม เธอรักฉันจนหมดหัวใจ ไม่มีใคร มาแทนที่เธอได้ ขอบคุณเธอที่อยู่ข้างฉันไม่เคยละสายตา จากนี้ไม่ว่าชาติไหนขอแค่เพียงได้เจอ ถ้าไม่มีเธอคอยห่วงใยพรุ่งนี้จะเป็นไงฉันไม่รู้เลยฉันจะจดจำสิ่งดีๆที่เธอมีฉันจะบอกรัก ไปนาทีสุดท้าย ไปนาทีสุดท้าย ฉันจะรักแค่เธอ
เป็นไง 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 พอได้ไหม เป็นไง มีอีกนะ เป็น10อ่ะ เมนี่อีกนะเนี่ย เป็น10อ่ะ ซินชาว good good thank you ไงวะ
ความรักนั้นมีจริงไหมฉันเฝ้ารอมานานๆว่าสักวันคงได้เจอ แต่ฉัน พบความผิดหวัง เรื่องราวเจ็บช้ำใหม่ ไม่มีใครเคียงข้างกัน ไม่มีอีกแล้วไม่ใกล้เคียง นั่งกอดตัวเองอีกนานไหม อีกนานไหม อีกนานไหม
ลองผิดคีย์
และ ฉันก็ต้องยอมปล่อย ไม่ต้องการ
ไงวะเนี่ยไม่ได้เขียนคอร์ดไว้เราเขียนแต่เนี้ยตอนนั้นแบบแต่งไว้
นะ ฉันคงต้องยอมปล่อย ไม่จะทาแล้วฉันไม่เอาแล้ว สุดท้ายฉันจะไม่โทษใคร อยู่กับตัวเองก็เพียงพอแล้ว คนอย่างฉัน ไม่มีอีกแล้ว ไม่เคยเคียง ตั้งกอดตัวเองอีกนานไหม
โอ้ยเหนื่อย แต่งเองเหนื่อยเอง เจ็บมือเลย เพลงที่แต่งเองเหรอ ก็ถ้า อนาคตอาจจะแบบลองอัดลงเล่นๆมั้ง
You know, babe, when you hold me, when you kiss me slowly, <laughs> it is sweetest thing. And you don't change if I had my way. You know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You make sunshine in the land when it's pouring. When you give myself to me, give it all. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see, I know you're a star. When you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Oh, you're the best part. You're best part. And sunlight and the smile I ลองไงต่อวันนี้ When you wake up
ใช่ป่าวะ
When you make love, like me feel so nice. When me that it was in the desert, but just a bit <laughs> when I had her. When you give me said to me, give it all. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see, I know you a star.
When you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you the best part. Oh, you the best part. Oh, best part.
Maybe
Love never felt so good, good. And I never could. Not like you hold me, baby. Love never felt so fine. And if
ร้องไงต่อ
no, not like you hold me. And I got to sing, got to fight, got to take you, baby.
ไปแล้วดีกว่า